สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องนะครับป้องปายนะครับสู่สุขคนอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับ เดินทางนะครับอยู่บนทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข32นะครับหรือว่าถนนสายเอเชียนะครับ ผมจะมุ่งหน้านะครับไป ยังจังหวัดปลายทางนะครับก็คือจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอหนองบัวนะครับทุกคนนะ ไปเอียงกันติดตามกันไปนะครับพี่น้องครับตอนนี้เฮา เดินทางอยู่บนถนนนะครับ ซึ่งโล่งมากนะครับทุกคนนะ ถนนโล่งขนาดเลยนะครับเดี๋ยวผมไปพี่น้องชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับนะตอนนี้เวลา 6:07 น.นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ กลับกล้องนะครับไปทุกคนเบิ่งนะครับทุกคน ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเฮาเดินทางอยู่ บนถนนสายเอเชียนะครับนะ วันหยุดถนนโล่งขนาดเลยนะครับทุกคน เบิ่ง วิวทิวทัศน์นะครับสองข้างทางนะครับทุกคนนะอยู่เกาะกลางก็จะเป็นต้นสักนะครับต้นสัก บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ ขี่ผ่านมาบางหนึ่งก็ฝนตกนะครับฝนตกลิ่นๆแหละครับทุกคน ในเขตตัวเมืองอ่างทองเนาะ ในเขตอ่างทองเลยล่ะนะครับก็มาเขตอ่างทองแล้วนะครับ ปลายทางมื้อนี้ก็อยู่ที่นะครับวัดห้วยด้วนนะครับทุกคน ตำบลธารทหารอำเภอหนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมจะพาทุกคนไปกราบ หลวงปู่พัดนะครับปุญญกาโมนะครับทุกคน ผมจะมาทุกปีนะครับปีละครั้งสองครั้งนะครับทุกคนถ้ามีโอกาสกับมา ครั้งสองครั้งนะครับ แต่ผมมีโอกาสอีหลีกับมาปีละครั้งนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่กม.ที่68นะครับนะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เดินทางไปนำกันครับผมออกมาตั้งแต่ตี 4นะครับทุกคน ออกมาตี 4ก็มาเติมน้ำมันแวะปั๊มนะครับ ปั๊มของน้ำทางยิ่งยาวเลยนะครับทุกคนนี่ ยิ่งยาวเลยเดี๋ยวไปจอดอีกทีที่ปั๊มปตท.ตากฟ้านะครับแยกหลังจากแยกออกจาก ถนนหมายเลข32นะครับจะตัดเข้าทางหลวง หมายเลข11นะครับทุกคน ตากฟ้าอินบุรีนะครับ เดินทางไปนำกันครับผม เช้านี้มื้อนี้ ครับเพจของดีละวัด Channel นะครับดำเนินรายการโดยบ่าวโต้ง <laughs> นะ หาแนวเติมท้ายเด้อพี่น้องนะผมจะเปลี่ยนชื่อเพจใหม่เอาอีหยังดีเนาะ ถนนก็สะดวกสบายนะครับ โอ้ ผมมักแฮงนะครับ คือถนนเส้นสายเหนือนี่แหละนะ ช่วงนี้มันแบบถนนดีแฮงนะครับทุกคนนี่ เบิ่งต้นไม้อยู่ข้างทางมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆเลยครับ ว่าสิมีด่านอยู่แถวชัยนาทเด้ มันสิมีป้อมตำรวจทางหลวงอยู่ แต่ว่าเช้าๆมันก็สิบ่ตั้งดอกพี่น้อง เช้านี้ถนนโล่งมากนะครับทุกคน โอ้ แนมแทบสิบ่เห็นรถนะครับ อู้ ไฟแดงอีมีมีอยู่ทุกคน ไป จ้ำไปทุกคนเฮา เพราะว่าเราถ้ามีเวลาเราก็จะแวะกราบหลวงพ่อรวยนะครับทุกคน มีเวลามีโอกาสมาทางนี้แล้วนะครับทุกคน บ่รู้ว่าสิมีโอกาสมาอีกยามใดนะครับ นะ เฮ็ดแต่งาน ทำแต่งานนะครับ ผมนี่มันหยุดได้ตลอดเวลาแหละ แต่ว่าหนูบีหยุดบ่ได้นะครับทุกคน หนูบีฟ้าวนำเงิน <laughs> วันอาทิตย์เข้าสองสามแลงนะครับ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับนะ เปิดแอร์ขีดเดียวโคตรเย็นเลยนะครับทุกคน โอ้ อันนั้นมันสร้างอิหยังวะเนี่ย สร้างโรงงานอีกเด้อเนาะ งานหรือโรงแรมมันคือใหญ่คักกะดอกกะเดี้ย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจั่งไปติดตามกันไปนะครับทุกคน เดี๋ยวไปถึงที่ผมก็จะบันทึกคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับทุกคน